4 ข้อดีของรถ EV มือ 2 ที่น่าซื้อใช้มากกว่ารถน้ำมันมือ 2 สวัสดีครับ ผมกรณ์จากช่อง My Review ช่องรีวิวมาจากใจนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็จะมีคำถามจากทางแฟนเพจนะ ว่ารถน้ำมันมือ 2 กับรถ EV มือ2เนี่ยแบบไหนน่าใช้กว่ากัน และแบบไหนประหยัดกว่ากันนะครับ ซึ่งวันนี้คำตอบของผมจะแบ่งประมาณ 4-5 ข้อดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 ที่รถ EV มือ 2 น่าใช้มากกว่ารถน้ำมันมือ 2 นะครับ อย่างแรกก็คือว่ารถมือ 1 ของรถ EV ในตอนนี้ลดราคาลงทุกรุ่นนะครับ พอรถมือ1เนี่ยลดราคาลงทุกรุ่นแล้วเนี่ยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ มันส่งผลกระทบไปถึงรถมือ 2 ที่ใช้มา 2 ปี 3 ปี ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือว่า BYD Atto 3 ของผมเนี่ยนะครับ ราคาเปิดตัวมาอยู่ที่ 1,199,000 บาทนะครับ เรียกได้ว่า1,200,000 บาททอน 1,000 แต่ตอนนี้ 800,000 กว่าบาทลดไป 25%เนี่ยนะครับ ราคามือ 2 นะ ที่แบบว่าผ่านไปปีเดียวเนี่ยควรจะอยู่ที่ 640,000 บาทประมาณนั้น 640,000 บาทเนี่ยด้วยความที่เป็นรถ EV นะครับ รถ EV มือ 2 เนี่ยจัดไฟแนนซ์ไม่มีไฟแนนซ์รับ หรือถ้ามีรับก็น้อยมากนะครับ ถ้าจะขายต้องขายเงินสด เมื่อขายเงินสดเนี่ยราคามันก็ต้องลดลงไปกว่านี้อีกนะครับ ตอนนี้ Atto 3 Extended Range นะครับที่เขาประกาศขายคันอยู่ที่ประมาณ 600,000 หรือ 580,000 590,000 บาทนะครับ เราจะเห็นได้ว่าผ่านไปแค่ 2 ปีเท่านั้น จากราคา1.2 ล้านทอนบาทเดียว ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ 600,000 บาท เพราะฉะนั้นนี่จึงเลยเป็นเรื่องที่คุ้มค่ามากๆ ถ้าเกิดว่าเราซื้อรถ EV มือ 2 นะครับ แต่ต่างกับรถน้ำมันมือ 2 นะครับ ถ้าเกิดว่าตอนแรกที่เราออกรถมาเนี่ยอยู่ที่1,200,000 บาทเนาะ ผ่านไป 2 ปี ราคาจะลงเหลือ 600,000 บาทไหมครับ ผมว่าค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลแรกที่ทำให้รถ EV มือ 2 น่าซื้อใช้มากกว่ารถน้ำมันมือ 2 นะครับ เหตุผลที่ 2 นะครับ ค่าพลังงานต่อกิโลเมตรของรถ EV เนี่ยนะ มันถูกกว่ารถน้ำมันครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับที่ผมชาร์จไฟรถ EV ที่บ้านนะถ้าเป็นหม้อ TOU เนี่ยตกอยู่ที่กิโลเมตรละประมาณ 50 สตางค์แต่ถ้าเกิดว่าชาร์จไฟบ้านธรรมดาเนี่ยตกอยู่ที่กิโลเมตรละ 75 สตางค์ต่างกับรถน้ำมันที่ผมเคยใช้นะครับอยู่ที่ประมาณกิโลเมตรละ 2 บาท 2.3 บาทอย่างเงี้ยครับฉะนั้นรถ EV เนี่ยมันถูกกว่ารถน้ำมันถึงประมาณ 70% นะครับนี่จึงเลยเป็นเหตุผลว่าถ้าเราซื้อรถ EV นะราคามือ 2 มันถูกลงแล้วค่าพลังงานต่อกิโลเมตรเนี่ยมันก็ถูกลงไปอีกนะครับทำให้เรามีค่าใช้จ่ายน้อยในการซื้อรถและก็ในการชาร์จไฟนั่นเองครับ 3ครับค่า maintenance ของรถ EV มันถูกกว่า และการดูแลรักษาของมันเนี่ยไม่ถี่เหมือนรถน้ำมันครับ อย่างรถ EV ของผมคันนี้เนี่ยนะ การที่จะเข้าศูนย์ในการดูแลครั้งหนึ่งเนี่ยต้องใช้ระยะทางประมาณ 20,000 กิโลเมตร แต่รถน้ำมันเนี่ยจะใช้ระยะทางประมาณ 10,000 กิโลเมตร เรียกง่ายๆว่าถ้าปีหนึ่งนะผมขับรถคันนี้ไป 20,000 กิโลเมตรผมเข้า maintenance แค่ครั้งเดียว แต่ถ้าผมขับรถน้ำมันครับขับ 20,000 กิโลเมตรผมต้องเข้า maintenance 2 ครั้ง ทีเนี้ยรถ EV เนี่ยนะครับเวลาที่เราเข้า maintenance ธรรมดาเนี่ยนะมันอาจจะเปลี่ยนแค่กรองแอร์นะแล้วก็เช็คนู่นนี่นั่นนะครับราคาอาจจะอยู่ที่ 1,400 บาทถึง 2,500 บาทนะครับ แต่รถน้ำมันเนี่ยหลาย ๆ ครั้งที่ผมพาเข้าไม่ว่าจะเป็น Eco Car ก็ดี หรือว่ารถ 7 ที่นั่งก็ดีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทถึง 4,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ แล้วถ้าเข้า 2 ครั้งต่อ 1 ปีเนี่ยค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาก็จะมากกว่ารถ EV นะครับ ข้อที่ 4 นะครับ ข้อนี้หลาย ๆ คนกลัวมากที่สุดก็คือว่าแบตรถ EV จะเสียไว แต่จากที่ผมใช้มานะครับ มันไม่ได้เสียไวขนาดนั้น ตอนนี้รถของผมคันนี้เนี่ยนะ ผมใช้มา 159,000 กิโลเมตร เกือบ 160,000 กิโลเมตรแล้วนะครับ การใช้ทั้งขับไกลขับใกล้ ตอนนี้ถามว่าระยะทางมันมีผลหรือยัง แบตมันเสื่อมจนแบบว่าขับระยะทางได้น้อยหรือยัง ตอบตรงๆว่ายังไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ารถ EV เจนใหม่ๆเนี่ยครับ แบตมันมีระบบระบายความร้อน มันจึงเลยไม่เหมือนรถ EV เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วที่ขับไปประมาณ 2 ปี 3 ปี ระยะทางมันจะหายไปกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะมันต่างกันที่ระบบระบายความร้อนเนี่ยแหละ เมื่อรถ EV เนี่ยมันไม่ได้เสียง่ายและไม่ได้จุกจิกขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะใช้ได้นานขึ้นนะครับ อย่างน้อยๆก็ประมาณ 5 ปี 6 ปีนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราซื้อมานะครับในราคาประมาณ 600,000 บาทใช้ไป 5 ปี แล้วค่อยเปลี่ยนรถคันใหม่เนี่ยผมว่ามันก็คุ้มค่ามากเลยครับ พูดมาถึงแต่ข้อดีของรถ EV มือ 2 ที่มันถูกกว่ารถน้ำมันทั้งในเรื่องของราคา เรื่องของค่าพลังงาน เรื่องของค่า maintenance นะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันมีอะไรครับ มันก็มีอยู่บ้าง อย่างเช่น ข้อเสียแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อรถ EV มือ 2 นะ ถ้าเราจะขายต่ออีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราต้องทำใจเรื่องราคานะครับ ราคามันไม่ดีแน่ๆ ถ้าเราซื้อมา 600,000 ผ่านไป 3 ปีเนี่ย หวังจะขายประมาณ 300,000 ผมว่ายากนะครับ 200,000 ก็อาจจะยากด้วยซ้ำ เพราะว่าช่วงต่อไปเนี่ยนะรถ EV จะออกมาใหม่มากยิ่งขึ้น เทคโนโลยีจะออกมาใหม่มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อรถ EV ใช้ต้องซื้อใช้นานๆ หวังขายต่อเนี่ยอย่าว่าแต่มือ 2 ต่อมือ 3 เลย มือ 1 เขาก็ยังลดราคาอยู่ มีผลกระทบต่อมือต่อๆไปอย่างแน่นอนครับ อย่างที่2นะครับ เมื่อเราซื้อรถ EV ที่หมด warranty มาแล้ว หมายถึงว่าอย่างรถของผมเนี่ยขับไป 160,000 กิโลเมตรแล้ว ถ้าแบตเสียต้องเปลี่ยนเองเนี่ยไอ้แบบนั้นเนี่ย สมมุติว่าเราเจอแจ็คพอตหนูเข้าไปกัดแบตอย่างเงี้ยครับ แล้วรถมันหมด warranty แล้ว แล้วเราต้องเปลี่ยนเอง นี่ก็เป็นข้อเสียเหมือนกัน ถ้าเราซื้อรถ EV มือ2นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเสียมันอะไรมันหมดประกันแล้ว เราต้องจ่ายเงินเอง ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างแพงครับ ข้อเสียข้อที่ 3 ก็คือว่ารถ EV เนี่ยค่าประกันมันแพงครับ ถ้าเราเทียบกับรถมือ 2 ทั่วๆไปเนาะ ถ้ายังต่อประกันชั้น 1 อยู่ หรือบางทีเลือกชั้น 2 ชั้น 3 ก็ได้ แต่รถ EV เนี่ยมันมีให้เลือกแค่ชั้น 1 อย่างเดียว ชั้น 2 ก็ไม่มี ชั้น 3 ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าประกันมันเลยแพงกว่ารถน้ำมันมือ 2 ทั่วๆไปนะครับ และนี่ก็คือ 4 ข้อดี 3 ข้อเสียของรถ EV มือ 2 ที่ผมมองว่าถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยก็ยังน่าซื้อกว่ารถน้ำมันมือ 2 นะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรบ้าง คิดเห็นเหมือนผมไหม หรือเห็นต่างกันก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ใต้คลิปนี้นะครับ และอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เช่นเดิมสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ